อ่าสำหรับนกนะคะ ความรู้สึกก่อนทำเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าในระหว่างก่อนทำเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์มีแบบเอ่อเกิดอาการยังไงบ้างก็มีความรู้สึกกังวลนิดนึงค่ะ แต่พอได้ทำไปแล้วนะคะ คือสบายมากชิลมากเหมือนเรานอนเลยอะค่ะ วันนี้นะคะนกแล้วก็คุณพลอย SME สร้างอาชีพนะคะ เราได้มาร่วม งานทำบุญนะคะ ในงานก็ได้รับ gift voucher นะคะสำหรับการให้บริการค็อกเทลนะคะ ก็ได้ทดลองซึ่งก็มีความประทับใจค่ะสำหรับการให้บริการตั้งแต่ด้านล่างเคาน์เตอร์นะคะ ก็มีการตรวจวัดความดันน้ำหนัก หลังจากที่ได้วัดความดันวัดชั่งน้ำหนักเรียบร้อยนะคะ ที่ปรึกษาของทางไทยสัปปายะนะคะ ก็มาให้คำแนะนำนะคะ ว่าบริการนี้เป็นยังไงแบบไหนเราก็ได้ขึ้นไปให้วิตามินนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเองค่ะ ได้เห็นรีวิวค่ะ รีวิวหลาย ๆ ช่องทางทางโซเชียลไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือทางเพจนะคะ แล้วก็ส่วนตัวเนี่ยก็รู้จักทางผอ.ภาวิมลแหวนทองคำนะคะ ก็ติดตามท่านมานานสักระยะหนึ่งละ ก็รู้สึกอยากจะเข้ามาใช้บริการนานแล้วแหละ แต่วันนี้ก็คือได้โอกาสก็เลยแบบ test เลยค่ะ ก็รู้สึกดีมากค่ะอ่าสำหรับนกนะคะ ความรู้สึกก่อนทำเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าในระหว่างก่อนทำเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์มีแบบเอ่อเกิดอาการยังไงบ้างก็มีความรู้สึกกังวลนิดนึงค่ะ แต่พอได้ทำไปแล้วนะคะ คือสบายมากชิลมากเหมือนเรานอนเลยอะค่ะ ครึ่งชั่วโมงในระหว่างที่ทำก็คือหลับไปเลยค่ะ ไม่ไม่ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรน่ากลัวค่ะ
ก็สดชื่นขึ้นนะคะ หลังจากที่ได้ได้ดริปวิตามินเข้าไปแล้วค่ะ
ความประทับใจของที่นี่นะคะ เข้ามาแล้วรู้สึกแบบรู้สึกถึงความสงบสะอาดแล้วก็ปลอดภัยค่ะ เพราะที่นี่ก็ถือว่าเป็นคลินิกที่คือเฉพาะทางคนไม่พลุกพล่านคนไม่เยอะเหมือนกับแบบไว้วางใจรู้สึกปลอดภัยแล้วก็เงียบสงบ เพราะว่าขับรถมาที่จอดรถก็เยอะกว้างขวางดีค่ะค่ะ
ก็เข้ามาที่ไทยสัปปายะสหคลินิกบางขุนนท์ซอยสองวัดใหม่ยายแป้นนะคะ